สตูลสงบสะอาดธรรมชาติบริสุทธิ์ Selamat datang Welcome to สตูล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าข่าวชาวบ้านทาง IPM TV สตูลแชนแนลค่ะ วันนี้ดิฉัน patteyaporn malinee รับหน้าที่ที่จะนำข่าวสารต่างๆในท้องถิ่นบ้านเรานำเสนอกันเช่นเดิมนะคะ ทางช่อง229ค่ะ มีจานซ่อม IPM ก็สามารถที่จะกดมาได้เลยช่องนี้คือช่องสตูลแชนแนลครบเครื่องเรื่องคนสตูลนะคะ นี่แหละก็ถือว่าพี่น้องสตูลบ้านเรานะคะ ก็สามารถที่จะได้รับชมข่าวสารแบบเจาะลึกค่ะ และก็แบบหลายๆพื้นที่นะคะทางข่าวดีข่าวร้ายค่ะ เราก็จะนำเสนอกันตรงนี้นะคะ ในส่วนท่านผู้ชมค่ะ อย่าลืมนะคะรับชมรายการของเราแล้วก็บอกต่อกันนะคะว่าตอนนี้นั้นสตูลของเรามีทีวีของคนสตูลอย่างแท้จริงแล้วค่ะ ต้องการจะทราบเรื่องข่าวสารในประจำวันเรียกได้ว่าวันต่อวันเลยทีเดียวนะคะ ก็จะนำเสนอกันตรงนี้ค่ะ มี4ช่วงด้วยกันค่ะ รายการเล่าข่าวชาวบ้านนะคะว่าเช้าๆนะคะ8โมงเช้าถึง9โมงเช้าค่ะ ในช่วงบ่ายก็มีช่วงบ่าย2ถึงบ่าย3นะคะ แล้วก็ช่วงกลางคืนค่ะ2ทุ่มถึง3ทุ่มหรือว่าตี8ถึงตี9นั่นเองนะคะ อีกช่วงนึงค่ะ เป็นช่วงดึกดึกนู่นนะคะ ถ้าว่านอนไม่หลับก็เปิดมาเลย229ตี2ถึงตี3ก็ได้แร่รายการเล่าข่าวชาวบ้านค่ะ ซึ่งก็แล้งภาษาใต้นะคะแล้งภาษาใต้ท้องถิ่นบ้านเราแบบนี้เพื่อที่จะเข้าใจแบบง่ายๆนะคะ เพราะสตูลบ้านเรานั้นนะก็อยู่ในภาคใต้ของประเทศไทยค่ะ นะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เรามันจะมาเล่ากันดีว่านะคะว่าข่าวที่ว่าที่ฉันจะนำมาบอกนั้นมีอะไรบ้างค่ะ เรื่องแรกเลยนะคะ เป็นเรื่องของคณะจเรตำรวจค่ะที่ว่ามาตรวจโรงพักเนี่ยที่เมืองสตูลค่ะ ก็มีการสั่งด้วยนะคะในเรื่องของการจับตา สารตั้งตนนะคะนี่ก็ถือว่าสตูลบ้านเรานี่เป็นเมืองผ่านค่ะจากประเทศมาเลเซียเพื่อนบ้านก็ดีแล้วก็ผ่านสตูลแล้วก็เอานู่นแลไปตามต่างจังหวัดถึงภาคเหนือและในเรื่องของสารตั้งตนหรือว่ายาเสพติดนั่นเองค่ะนี่ก็จะมีการถือว่าสั่งจับตากันด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะไปชมรายละเอียดค่ะเพราะว่านอกจากว่าจะมีการเทว่ามาตรวจในเรื่องของการจับตาสารตั้งต้นแล้วก็จะมีในเรื่องของการตรวจโรงพักในโครงการโรงพักสะอาดด้วยนะคะเอาละค่ะไปถึงเรื่องต่อไปนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องของเภสัชกรหญิงถือว่าใจกล้านะคะโอ้โหโจรรายนี้ก็ต้องบอกว่านะคะไม่รู้อะไรซะแล้วค่ะเข้าไปบุกร้านของลูกเจ้าของนะคะเจ้าของนะคะถือว่า เป็นลูกสาวของตำรวจค่ะนะเพราะอะไรล่ะมีการฝึกเป็นอย่างดีในเรื่องของการที่ว่าจะไปยิงปืนนะคะแถมถ้าเกิดว่าเขามีปืนแม่นนั้นยิงโถกซะเลยซ้ำไปนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นการลวงคองูเลยทีเดียวนะคะสำหรับเจ้าโจรรายนี้นะคะจับได้ค่ะเราจะพาไปเลยนะคะร้านเภสัชกรหรือว่าร้านขายยาเทบนคลองคุดค่ะ เหตุเกิดมาแล้วแล้วก็จับโจรได้เดี๋ยวเราจะพาไปเลยนะในเรื่องราวกันเทวาเนี่ยจับโจรได้แบบผือนะคะแล้วก็เรื่องต่อไปค่ะนี่เป็นเรื่องของการจัดงานนะคะ วันรายาเทวาพันมานะคะ ในเรื่องของวันอีดินอัตฮาค่ะที่บ้านควนดินแดงก็โยเทตำบลควนคันซึ่งก็รวมกันห้ามมัสยิดด้วยกันค่ะถือว่ามารวมกันจัดกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะผ่านวันรายาอีดินอัตฮาไปแล้วนะคะกิจกรรมนั้นน่าสนใจมากมายเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยวเราจะไปติดตามว่ามีอะไรบ้างนะคะถึงที่นี้จะไปปิดท้ายในช่วงนี้ในเรื่องของการนำเสนออาชีพนะคะการเลี้ยงด้วงค่ะแต่ว่าไม่ใช่เลี้ยงด้วงจากต้นปาล์มหรือว่าจากที่ไหนนะคะอันนี้เป็นการเลี้ยงด้วง ซาคูนะคะเขาบอกว่าด้วงซาคูนั้นนะคะจะมีรสชาติมันว่าค่ะแล้วก็เนื้อของด้วงผิวของด้วงนั้นก็จะนะคะนิ่มแล้วก็ไม่หยาบไม่ซากเหมือนกับด้วงที่ว่าเลี้ยงมาจากปาล์มนะคะแล้วก็เลี้ยงแบบมีโรงเรือนค่ะเป็นสัตว์เป็นส่วนแล้วก็เลี้ยงในกะละมังนี่แหละถือว่าน่าสนใจนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปเลยค่ะอยู่ในเขตเทศบาลเมืองสตูลของเรานี่เองในการเลี้ยงด้วงซาคูในกะละมังค่ะทั้งหมดนี้คือข่าวเดี๋ยวดิฉันเตรียมมานำเสนอในช่วงเวลานี้ค่ะ มาแลในเรื่องของคณะจเรตำรวจตรวจโรงพักสั่งจับตาสารตังตนนะคะทางด้านผลตำรวจตรีปรีชาสุนทรศรีผู้บังคับการกองตรวจการ9สำนักงานจเรตำรวจพร้อมด้วยพันตำรวจเอกฉัตรวัฒน์เซานะรองผู้บังคับการกองตรวจการ9สำนักงานจเรตำรวจและเจ้าหน้าที่ได้ไปตรวจงานที่สภ.เมืองสตูลจังหวัดสตูลตามนโยบายโรงพักใสสะอาดของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะโดยมีพันตำรวจเอกภาสกรภักดีวานิชผู้กำกับการสภ.เมืองสตูลและก็พันตำรวจโทคมสั้นแสงไกลรองผู้กำกับการ สภ.เมืองสตูลนะคะแล้วก็กำลังเจ้าหน้าที่รอให้การต้อนรับค่ะซึ่งคณะเทวเดินทางมาจากสำนักงานจเรตำรวจในครั้งนี้ก็มีการตรวจโดยละเอียดและก็พบว่าสภ.เมืองสตูลนั้นมีการปฏิบัติตามนโยบายของสำนักงานตำรวจอย่างเคร่งครัดนะคะอย่างเช่นว่ามีห้องบริการประชาชนแบบ one stop service แล้วก็มีศูนย์ ที่เขาเรียกว่าศูนย์บริการสิ้นสุดจุดเดียวนะคะ อย่างเช่นว่าโต๊ะ รับแจ้งความร้องทุกข์ค่ะโต๊ะจ่ายค่า เปรียบเทียบปรับและก็โต๊ะประกันผู้ต้องหาโต๊ะลงบันทึกประจำวันซึ่งอยู่ในห้องเดียวกันหมดนะคะบวกกับท่านที่ถือว่าสะอาดมีห้องปรับอากาศมีกาแฟมีน้ำดื่มไว้บริการประชาชนถือว่าไปติดต่อราชการฟรีนะคะส่วนอาคารโรงพักต่างๆก็สะอาดเรียบร้อยดีค่ะ ทางด้านพลตำรวจตรีปรีชาสุนทรศิริกล่าวกับผู้สื่อข่าวภายหลังจากตรวจสภ.เมืองสตูลว่าภาพรวมเทวาการตรวจสภ.เมืองสตูลอยู่ในเกรด A หรือว่า D1 ประเภทหนึ่งผู้กำกับการสภ.เมืองสตูลเหมาะสมที่จะปฏิบัติหน้าที่บริการประชาชนได้ต่อไปนะคะงานนี้ก็เล่นเอาทันภูมิกับเทวายืนอยู่ด้านหลังถึงกับยิ้มออกเลยค่ะทันจรีตำรวจ ยังได้บอกว่าผลการจับกุมคดีต่างๆมาขึ้นโดยเฉพาะคดียาเสพติดและอยากจะฝากบอกประชาชนสื่อมวลชนให้ช่วยเป็นหูเป็นตาเนื่องจากว่า ทางการนะคะก็ได้พบว่าสตูลนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ว่าจะกระจายยาเสพติดแล้วก็ยังเป็นเส้นทางผ่านของสารตั้งต้นผลิตยาเสพติดที่ว่ามาจากประเทศเพื่อนบ้านผ่านไปทางจังหวัดในภาคเหนือค่ะก็อยากจะฝากประชาชนให้ช่วยกันแจ้งเบาะแส เพราะว่าถ้าไม่ช่วยแล้วแถวบ้านเราก็จะอยู่ไม่รอดนะคะเรามาฟังเสียงฐานสหิตนึงค่ะ
วันนี้ผมมาในฐานะที่จะรับมอบหมายจากท่านผบ.ตร.นะฮะ ให้มาตรวจสอบ การทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองจังหวัดสตูล จากภาพรวมที่ดูเนี่ยถือว่าอยู่ในประเภท ดีหนึ่งประเภทหนึ่ง สมควรที่ท่านผู้กำกับจะต้องรับใช้พี่น้องประชาชนที่อำเภอเมืองต่อไปนะฮะ โดยเฉพาะเมื่อกี้ได้สอบถามคดีอาชญากรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยปรากฏว่าผลการจับกุมเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะคดียาเสพติด ก็ฝากนิดนึงพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนด้วยนะว่า ในขณะนี้เนี่ยทางการข่าวของปปส.เนี่ย เช็คมาว่าสตูลเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะกระจาย แล้วสตูลเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเอา สารตั้งต้นเข้ามาดังนั้นก็ฝากท่านผู้กำกับช่วยดูด้วยเน้นย้ำนะฮะถ้ามีปัญหาอะไรจะให้ทางปปส.ช่วยสนับสนุนก็บอกมานะครับก็ขอบพระคุณมาก
สารตั้งต้นนี้มาจากประเทศเพื่อนบ้านไหมท่าน
ใช่ครับประเทศเพื่อนบ้านส่วนหนึ่งก็มันเป็นเส้นทาง
อ๋อ
ที่จะไปทางเพื่อกระจายสินค้าได้ อ้อมไปทางเรือทางอะไรได้ละเอียดบ้าง ก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนด้วยว่าในขณะนี้การแพร่ระบาดของยาเสพติดมันสูงมากนะฮะแต่เมื่อกี้ได้เรียนถามท่านผู้กำกับแล้วท่านก็บอกว่า
อ๋อ
จากเดิมเนี่ยผลการจับกุมน้อยแต่ในขณะนี้สถิติเพิ่มขึ้นสูงมากนะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี ก็จะฝากให้พี่น้องประชาชนช่วยแจ้งเบาะแส เพราะว่าลูกหลานเราเนี่ย ตอนนี้อันตรายมากแล้ว จะเห็นได้ว่าเมื่อ2 วันที่แล้วเนี่ยเข้ามาล็อตใหญ่7 กว่าล้าน มันไม่ไหวละถ้าเราไม่ช่วยกันบ้านเมืองเราก็อยู่ไม่รอดครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะก็แสดงความยินดีด้วยกันแล้วกันสำหรับโรงพักเมืองสตูลนะคะเทวาได้รับคำชมค่ะจากคณะจเรตำรวจว่านะคะมีการดูแลโรงพักให้สะอาดน่าใช้บริการรวมทั้งนะคะในเรื่องของการเทจานะคะจับตาในเรื่องของสารตั้งต้นเทวาอาจจะมาจากประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ผ่านในส่วนของจังหวัดสตูลของเราแล้วก็เผื่อเทจาดูแลส่งต่อไปต่างจังหวัดแล้วก็ตามภาคเหนือของประเทศไทยนะคะนี่ก็ต้องบอกว่าช่วยกันเป็นหูเป็นตาค่ะให้กับทางเจ้าหน้าที่บางทีนั้นก็เอาไม่ทันเหมือนกันถ้าเกิดว่านะคะมีในเรื่องของยาเสพติดทะลักเข้ามามากมายยังไงก็ฝากพี่น้องบ้านเราด้วยดูแลแล้วก็ช่วยกันนะคะอย่างน้อยๆก็ช่วยกันนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ลูกหลานบ้านเราหรือว่าเยาวชนบ้านเราติดสารเสพติดค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ว่าดีที่ว่าเราต้องช่วยดูแลตั้งแต่ระบบในครัวหรือว่าครอบครัวนะคะจนถึงระดับเมืองและก็ระดับประเทศต่อไปนะคะไปที่เรื่องต่อไปค่ะเรื่องนี้นะคะก็โอ้โหไม่รู้ว่าโจสงสารหรือว่าสมน้ำหน้าดีนะคะสำหรับโจรรายนี้นะคะถือว่าใจกล้าค่ะไปบุกเข้าร้านเภสัชกรหญิงนะคะซึ่งก็เป็นร้านขายยาที่บนคลองคนเองค่ะปรากฏว่านะคะไม่ได้ดังที่คิดค่ะนอกจากว่าไม่ได้เงินในการที่ว่าบุกเข้าปล้นร้านเขาแล้วยังถูกตำรวจจับด้วยนะคะไปเลยข้าวนี้เลยค่ะ มาแล่เจ้าของร้านเทว่ามีความใจเด็ดนะคะต่อสู้กับโจรเทว่าบุกเข้าร้านนะคะ เภสัชกรหญิงใจเด็ดค่ะสู้โจรเข้าร้าน ร้อยตำรวจเอกโคสิทธิ์เชาโกวิทกุลร้อยเวรสภ.เมืองสตูลจังหวัดสตูลนะคะรับแจ้งว่ามีคนร้ายเข้าจี้ชิงทรัพย์เทวรานค่ายาเชลรานคลินิกยาบ้านคลองคุดซึ่งก็ตั้งอยู่เลขที่265หมู่ที่7ตำบลคลองคุดอำเภอเมืองจังหวัดสตูลโดยคนร้ายถูกชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมไว้ได้นะคะจากนั้นพนักงานสอบสวนก็ได้เดินทางไปที่เกิดเหตุค่ะพบคนร้ายก็คือนายอิทธิพลเซเตอายุ20ปีอยู่บ้านเลขที่14หมู่ที่3ตำบลเกตรีอำเภอเมืองสตูลซึ่งก็ถูกร้อยตำรวจเอกชำนาญจันทรัตน์รองสวปสภ.เมืองสตูลและก็ร้อยตำรวจตรีแสวงลักษณะรองสารวัตรสืบสวนสอบสวนกองกำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสตูลพร้อมชาวบ้านได้ควบคุมตัวเอาไว้นะคะจากการสอบสวนก็ทราบว่านายอิทธิพลเซเตผู้ต้องหานี้ได้เข้าไปที่ร้านขายยาดังกล่าวได้พบกับนางสาวนภัคมลลักษณะอายุ28ปีซึ่งก็เป็นเภสัชกรเจ้าของร้านที่เกิดเหตุค่ะแล้วก็เป็นลูกสาวของร้อยตำรวจตรีแสวงลักษณะได้พูดคุยทำทีว่าจะเสยยานะคะจากนั้นนายอิทธิพลก็ได้ชักปืนสั้นสีดำมาจี้บังคับให้นางสาวนภัคมลเอาเงินมาให้ตนค่ะ แต่ด้วยเทวานางสาวนภัคมลเทวามีพอเป็นตำรวจแล้วก็ด้วยความเทวาเคยฝึกซ้อมยิงปืนเป็นประจำนะคะจึงสังเกตเห็นว่าปืนเดี๋ยวผู้ต้องหานำมาจี้นั่นเป็นปืนปลอมค่ะจึงถ่ายผู้ต้องหานั้นยิงนะคะพอว่าโรวานะคะพอเยื่อนั้นโรตัวนะคะผู้ต้องหาก็เลยนะคะ กำลังจะลังเลแล้วก็กำลังจะถอยออกจากร้านนะคะนางสาวนภัคมลก็ได้กระชากคอเสื้อผู้ต้องหาค่ะกระชากทู่ไทยไปมาไล่ครั้งโดยถือว่าไม่ยอมให้ผู้ต้องหาลบนี้พร้อมทั้งเรียกเพื่อนบ้านให้มาช่วยนะคะขณะเทว่าผู้ต้องหาก็ได้ต่อยตนค่ะนางสาวนภัคมลไล่ครั้งแต่ว่านางสาวนภัคมลก็ดึงเสื้อเอาไว้กระทั่งว่าเสื้อผู้ต้องหาหลุดนะคะและผู้ต้องหาสามารถดิ้นหลุดออกไปได้ แล้วก็ไปหลบซ่อนในพงหญ้าห่างจากร้านเทเกิดเหตุประมาณ50 เมตรค่ะในที่สุดเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมแล้วก็ชาวบ้านสามารถติดตามจับกุมไว้ได้แล้วก็นำส่งพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาพยายามชิงทรัพย์โดยใช้กำลังขู่เค้นนะคะ ผู้ต้องหารับสารภาพตลอดข้อหาค่ะเจ้าหน้าที่ก็นำไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเรียกว่าเรื่องนี้เป็นที่ฮือฮาของคนสตูลเหมือนกันโดยเฉพาะพอของเภสัชกรสาวที่คนในตำบลคลองคุดก็รู้จักกันดีว่าจ่าแว้งนะคะเป็นตำรวจเทวคนรู้จักกว้างขวางค่ะการเทวาผู้ต้องห้ามมาลุบคมพนีและก็นางสาวนภัคมลเองก็ได้ฝึกซ้อมยิงปืนเทสนามเป็นประจำเรียกว่างานนี้ลวงคองูเขี้ยวเลยทีเดียวนะคะ นี่ขนาดว่าเป็นร้านในตำบลคลองคุด ถือว่ามีคนผลุกพล่านตลอดเวลาคนหลายหน้าหวานนะคะอาจจะมองตาน้องว่าน่ารักคงจะไม่มีผิดทรงอะไรค่ะนี่แหละก็เลยได้มาช่วยโอกาสตอนแต่ว่าคนในร้านไม่มีก็เลยเข้าไปจี้นะคะฉะนั้นร้านค้าอื่นก็อย่าประมาทค่ะเพราะว่าคนสมัยนี้ก็ไว้ใจไม่ค่อยได้บางทีก็หน้าตาดีๆนี้นะคะก็ใจร้ายก็มีมากมายนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นปืนปลอมค่ะโชคดีไปแล้วถ้าเกิดว่าเป็นปืนจริงขึ้นมาโป้งป้างขึ้นมาก็น่ากลัวนะคะแบบนี้ก็ต้องชื่นชมน้องเจ้าของร้านเภสัชกรค่ะว่าเป็นคนที่ว่าใจเด็ดแล้วก็เฉลียวฉลาดมีสติสมกับเป็นลูกสาวของตำรวจจริงๆนะคะ นั่นแหละเขาบอกแล้วว่าอย่าประมาทผู้หญิงค่ะสมัยนี้นะคะเห็นหน้าตาสวยๆอ่อนหวานน่ารักนิ่มนวลนะคะเขาก็มีเขาเรียกว่าการป้องกันตัวค่ะนะคะบางทีโยนิ่มๆนั่นแหละคนนั่นแหละยิงปืนแม่นนะคะยังไงก็อย่าประมาทค่ะผู้หญิงสมัยนี้นั่นเพราะว่านะคะเพราะว่ามีมาก็มีการฝึกหลายๆอย่างที่ว่าทำได้เหมือนกับผู้ชายเลยนะคะฝากคุณโจรทั้งหลายด้วยกันเลยกันค่ะว่าถ้าอีไปไหนหรือว่าปอนไข่หรือว่าอะไรนั้นแหล่ดีตาเพราะว่าน้องเจ้าว่าจะถูกจับแบบนี้แล้วบางทีก็รู้สึกว่าเสียหน้าเหมือนกันนะคะเพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงค่ะนะคะยังไงก็อย่าประมาทผู้หญิงค่ะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่นะคะเอาละค่ะก็ทำผิดก็ต้องได้รับโทษกันไปนะคะนี่ก็เป็นเรื่องราว ของโจรเทวาบุกเข้าร้านเภสัชกรหญิงนะคะซึ่งก็นั่นแหละอย่างที่ได้ทราบกันแล้วว่านะคะมีการต่อสู้กันนะคะแล้วก็เรื่องนึงค่ะอยากจะบอกนะคะถ้าเกิดว่าโจรเข้าบ้านนั้นจะต้องมีสมาธิไม่ใช่ต้องมีสตินะคะพอมีสติปุ๊บแล้วก็จะคิดอะไรได้ไม่แถวตกใจร่นนะคะถึงที่นี้ทำอะไรไม่โทค่ะนี่แหละถือว่ายอดเยี่ยมจริงๆอยากจะยกนิ้วให้เลยค่ะสำหรับน้องเจ้าของร้านนะคะเภสัชกรหญิงค่ะเทคลินิกยาบ้านคลองคุดนะคะใครที่ว่าเป็นผู้หญิงใจเด็ดแบบนี้ก็ถือว่าน่าชื่นชมเลยทีเดียวนะคะไปที่เรื่องต่อไปค่ะเรื่องนี้นะคะพาไปที่มัสยิดบ้านควนดินแดงค่ะโยเทตำบลควนคันนี่เองนะคะซึ่งก็ผ่านพ้นไปแล้วในเรื่องของวันรายาอีดินอัฏฮาค่ะแต่ว่าเทนี้เขามีรวมกันห้ามมัสยิดค่ะในตำบลควนคันเพื่อที่จะจัดกิจกรรมในครั้งนี้กิจกรรมมากมายน่าสนใจหลายอย่างค่ะไปลองแลค่ะ มาถึงในเรื่องของการจัดงานนะคะจัดอีดินอัฏฮาค่ะของมัสยิดควนดินแดงนะคะถึงแม้ว่าจะผ่านพ้นไปแล้วสำหรับวันอีดินอัฏฮาของชาวมุสลิมทั่วโลกและเราก็ได้นำบรรยากาศการจัดกิจกรรมของมัสยิดต่างๆในจังหวัดสตูลให้ติดตามรับชมกันไปแล้วนะคะแต่สำหรับมัสยิดบ้านควนดินแดงหรือว่ามัสยิดยะบาลุนเราะมะหมู่ที่ 1ตำบลควนคันอำเภอเมืองจังหวัดสตูลค่ะเพิ่งจะมีการจัดขึ้นเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองนะคะ โดยชายเชิญกิจกรรมว่าโครงการกิจกรรมวันอีดินอัฏฮาคริสตศักราช 1434 ซึ่งก็เป็นวันรวมตัวของนักเรียนตาดิกากว่า 500 คนค่ะจากหามัสยิดเทวาซ้อนศาสนาในตำบลควนคันนะคะจัดขึ้นเพื่อที่จะให้เด็กๆและก็ครูได้มาพบกันรวมทำกิจกรรมรวมกันบรรยากาศก็คึกคักตั้งแต่เช้านะคะน้องๆก็เดินทางมาที่มัสยิดแห่งนี้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการหลังจากนั้นค่ะก็เป็นการจัดกิจกรรมการตอบปัญหาโดยครูเทวาเป็นกรรมการจะโชว์บัตรรูปภาพแล้วก็ให้นักเรียนตอบเป็นภาษามาลายูว่านี่คือรูปอะไรนะคะนักเรียนก็นั่งล้อมวงยกมือตอบคำถามกันอย่างคล่องแคล่วมาแลที่การแข่งขันวาดภาพกันบ้างค่ะโจทย์ก็คือว่าให้น้องๆวาดภาพประกอบอายะอัลกุรอานนะคะ อันหะดีษค่ะจับคู่กันบรรจงวาดลายเส้นสวยงามทำเอากรรมการนั้นตัดสินใจลำบากเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าน้องๆมีความสามารถไม่แพ้กันนะคะนอกจากนี้มีการแข่งขันการอาซาน มีอาณาเชตค่ะขัดลายมือภาษาอาหรับแข่งขันท่องจำอัลกุรอานแล้วก็เป็นการให้นักเรียนได้แสดงความสามารถที่ว่ามีการเสริมความรู้เกี่ยวกับอิสลามอยู่ในกิจกรรมนั้นด้วยให้เด็กๆตระหนักถึงความสำคัญของศาสนาส่วนชาวบ้านก็ได้รวมกันทำอาหารเลี้ยงแขกที่ว่ามารวมงานได้กินฟรีกันด้วยตลอดทั้งวันนะคะ ส่วนภาคกลางคืนค่ะก็จะมีพิธีเปิดโดยผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดสตูลและก็บรรยายพิเศษในเรื่องของศาสนาอิสลามกับโลกปัจจุบันโดยอาจารย์ฮาซันพลัดคำแล้วก็จับรางวัลห้างบัตรแจกเด็กๆที่มารวมงานด้วยนะคะนี่ก็คืออีกหนึ่งกิจกรรมที่ว่าจัดขึ้นเมื่อไรก็แล้วแต่ค่ะก็จะมีทั้งเด็กผู้ใหญ่ผู้อาวุโสมารวมกันมากมายนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นการสร้างความรักความสามัคคีความอบอุ่นให้เกิดขึ้นภายในชุมชนทางศูนย์ตาริกา5โรงในตำบลควนขันอีกด้วยค่ะ ค่ะการเทวาจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของให้น้องๆเยาวชนนะคะทางผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะไปร่วมกิจกรรมทางด้านศาสนานะคะก็มีมากมายถือว่าน้องๆเขามีความเก่งค่ะเพราะว่านะคะโรจักเทวาจะได้เรียนรู้ในเรื่องของภาษาอาหรับค่ะภาษามาลายูนะคะอย่างเช่นว่าคำศัพท์ต่างๆน้องๆนี่เขาก็ท่องกันยังขึ้นใจแล้วนะคะยกป้ายปุ๊บเป็นรูปอะไรก็บอกได้อย่างจะชัดเลยทีเดียวค่ะก็ถือว่าเก่งและก็ถือว่าเป็นการเทวานะคะใช้ความรู้ตรงนี้ต้อนรับประชาคมอาเซียนด้วยนะคะเพราะว่าเวลาเขาเล่งไล่เราก็จะได้รู้นะคะและก็ในเรื่องราวของนะคะการเทวาน้องๆก็ได้มีความรู้ในเรื่องของศาสนานี้ก็ถือว่าจะได้เป็นคนดีต่อไปของสังคมอีกด้วยนะคะไปที่เรื่องต่อไปค่ะนี่เป็นเรื่องของอาชีพที่ว่าเราอยากจะนำเสนอนะคะอาชีพต่างๆมากมายหลายอย่างพวกเรานั้นก็ได้ไปสืบเสาะแล้วก็นำมาบอกเล่ากันมากมายค่ะนี่ก็เป็นอีกเรื่องนึงค่ะในเรื่องของการเลี้ยงดวงสาคูนะคะตัวมันกระดึบกระดึบกระดึบค่ะนะคะแต่บางคนก็รู้สึกว่าอีเลยแต่ว่าบางคนก็บอกว่า นี่แหละคือเมนูจานเด็ดของผมนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะพาไปเลยอาชีพการเลี้ยงด้วงสาคูในกะละมังค่ะ มาถึงในเรื่องของอาชีพการเลี้ยงด้วงสาคูในกะละมังนะคะหลายคนก็คงจะสนใจค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ การเลี้ยงด้วงสาคูในกะละมังค่ะซึ่งด้วงสาคูนั้นรสชาติจะมันและก็นิ่มไม่เหมือนกับด้วงที่ว่าเลี้ยงจากต้นปาล์มนะคะซึ่งตัวจะซากว่าด้วงสาคูค่ะหลายคนก็นิยมรับประทานด้วงสาคูโดยการนำไปปรุงอาหารหลายอย่างอย่างเช่นว่านำไปผัดนะคะทอดค่ะชุบทอดเครื่องแกงทานกับข้าวต้มและสามารถทำรับประทานทำเป็นอาหารได้ประเภทเดียวกับเนื้อสัตว์ทั่วไปนะคะเราจะพาไปที่บ้านเลขที่ 11/10 ซอยปัตตานีค่ะโยเทถนนสตูลธานีตำบลพิมานอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะคะเจ้าของบ้านก็คือคุณธนีพรสุขแก้วอดีตข้าราชการครูโดยครอบครัวรวมกันทำกิจกรรมนี้มาประมาณ3 ปีว่าแล้วนะคะมีโรงเรือนเลี้ยงด้วงสาคูอยู่ตอนนี้4หลังค่ะสำหรับวัสดุอุปกรณ์นี้ก็มีต้นซาคูบดนะคะซึ่งต้นซาคูเสริมมาจากบ้านกูบังปะโลดแล้วก็จากจังหวัดตรังในราคาต้นละ 500-700 บาทค่ะ แล้วก็นำมาหั่นเป็นทอนนะคะแล้วก็มีกะละมังนะคะ แล้วก็มีฝ้าปิดพลาสติกแบบมีช่องระบายอากาศได้หรือว่าใช้ตะแกรงก็ได้ค่ะ เปลือกต้นสาคูอาหารไก่เครื่องบดย่อยพืชสดนะคะขั้นตอนการเลี้ยงก็คือว่านำทางสาคูเทว่าเพิ่งตัด มาบดนะคะนำสาคูเทว่าได้ไปแช่น้ำธรรมดาประมาณ3วัน3คืนเพื่อที่จะฆ่ายางสาคูแล้วก็ให้สาคูมีความชื้นตามเทธรรมชาติของด้วงนะคะ จากนั้นก็นำมาใส่กะละมังค่ะ ให้เต็มเลยแล้วก็อัดให้แน่นนะคะ นำอาหารไก่ผสมลงไปให้เข้ากันค่ะแล้วก็ปล่อยแม่พันธุ์และพ่อพันธุ์ของด้วงซึ่งทีนี้จะเสริมมาจากอำเภอรอนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะลงไปในกะละมังอัตรา 7-10 ตัวต่อ1กะละมังค่ะจากนั้นก็ปิดฝาพลาสติกแบบมีช่องระบายอากาศหรือว่าเปลือกสาคูนะคะ เมื่อเวลาผ่านไป10วันด้วงจะวางไข่แล้วก็ฝักเป็นตัวนอนค่ะเมื่อเวลาผ่านไปประมาณอีก1เดือนหรือว่า45วันก็สามารถที่จะคัดเลือกเอาด้วงที่ว่าได้ขนาดไปจำหน่ายได้นะคะด้วงที่ว่ายังแหลกอยู่เลยค่ะก็จะขัดไปเลี้ยงต่อนะคะ ผลผลิตที่ว่าได้รับประมาณ 1-3 กิโลกรัมต่อกะละมังค่ะสามารถที่จะจำหน่ายได้ในราคากิโลกรัมละ250 บาทนะคะซึ่งทีนี้ก็จะจับจำหน่ายได้ประมาณเดือนละ10,000 กว่าบาทค่ะลูกค้าส่วนใหญ่แล้วก็เป็น จากร้านอาหารในจังหวัดสตูลนะคะแล้วก็มีลูกค้าค่าจรค่ะซึ่งก็จะมีด้วง เทวาสามารถจับค่ายได้เป็นบางช่วงนะคะอย่างช่วงนี้ก็สามารถที่จะเริ่มจับค่ายได้แล้วค่ะเขาบอกว่าด้วงสาคูนี่ตัวมันจะนิ่มไม่หยาบแล้วก็รสชาตินั้นจะมันว่าด้วงเทวาเลี้ยงกับต้นปาล์มนะคะใครเทวาสนใจการเลี้ยงด้วงสาคูนี้ค่ะก็ถือไว้หนึ่งอาชีพถือว่าทางช่องสตูลแชนแนลของเรานำมาเสนอนะคะข้อดีของการเลี้ยงด้วงจากต้นสาคูก็คือว่าลงทุนไม่สูงสะดวกในการหาวัสดุสามารถที่จะหาได้ในพื้นที่ภาคใต้ของเราจำหน่ายได้ในราคาดีเวลาในการเลี้ยงก็ไม่มากดูแลรักษาง่ายสะดวกต่อการจัดการสะอาดแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดหรือว่าไว้ทานเองก็ได้นะคะสำหรับใครที่ว่านิยมชื่นชอบรับประทานเมนูด้วงค่ะก็สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะคะ 081-540-5255 ได้เลยค่ะ เห็นไหมคะถ้าเกิดว่าใครที่ว่าสนใจนะคะอาชีพนี้ค่ะเห็นแล้วในการเลี้ยงนั้นนะพวกเราก็ไปแหล่แล้วนะคะก็ไม่ใช่ว่าจะยากมากมายแต่ว่านะคะต้องศึกษาให้ดีค่ะเพราะว่าด้วงนั้นไม่ใช่ว่ามันจะเลี้ยงได้สำเร็จ 100% ถ้าเกิดว่าดูแลไม่ได้ตามขั้นตอนหรือว่าดูแลไม่ดีค่ะเพราะว่าด้วงนั้นมันจะตายได้นะคะและแต่เจ้าตัวกระดึบกระดึบกระดึบนั้นนะคะบางคนก็รู้สึกว่า ไม่ชอบเอาซะเลยนะเพราะว่ามันก็ถือว่าเป็นนอนอะไรประมาณนั้นค่ะแต่บางคนนั้นก็ถือว่านะสามารถเทจะนะคะนำไปทำเมนูเด็ดๆได้หลายอย่างเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เห็นตามงานต่างๆค่ะถือว่าเป็นแมลงทอดด้วงนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูนึงถือว่าหลายคนชื่นชอบตามร้านอาหารต่างๆก็ตามแต่นะคะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นที่นิยมกันแล้วค่ะสำหรับเมนูด้วงนะคะและสำหรับใครที่ว่าสนใจอย่างที่บอกค่ะก็สามารถที่ติดต่อได้ตามหมายเลขดังกล่าวถือว่าได้บอกไปแล้วนะคะนั่นคือการเลี้ยงด้วงในกะละมังนะด้วงซาคูด้วยนะคะ เป็นอะไรถือว่าสะอาดค่ะเอาละค่ะมาถึงในช่วงเวลาสุดท้ายของรายการแล้วนะคะคงต้องขออนุญาตเบรกสักครู่เดียวค่ะเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันในช่วงที่2ของรายการเล่าข่าวชาวบ้านค่ะ
สตูลแชนแนลครบเครื่องเรื่องคนสตูล
จังหวัดสตูลเป็นจังหวัดเล็กๆที่อยู่ใต้สุดของประเทศไทยติดฝั่งทะเลอันดามันคำว่าสตูลมาจากภาษามาลายูว่าสโตยแปลว่ากระท้อนซึ่งในอดีตมีอยู่มากมายอาชีพส่วนใหญ่ทำประมงและสวนยางพาราดอกไม้ประจำจังหวัดคือดอกกาหลงสัญลักษณ์ประจำจังหวัดคือพระสมุทรเทวา ภายใต้คำขวัญสตูลสงบสะอาดธรรมชาติบริสุทธิ์จุดเด่นของสตูลคือความสามัคคีของคนทุกศาสนาความสวยงามทางธรรมชาติของทะเลจนได้ขนานนามว่าไข่มุกแห่งอันดามัน
วิวัฒนาการที่ไม่หยุดนิ่งการสื่อสารที่ไร้พรมแดนทำให้โลกแคบลงการใช้ภาษาผ่านเครื่องมือสื่อสารเข้ามามีบทบาทมากขึ้น จากปากต่อปากผ่านจดหมายผ่านโทรศัพท์พื้นฐานและมือถือจนกระทั่งถึงยุคของอินเทอร์เน็ต และดาวเทียม จุดนี้เองที่ทำให้ทางผู้บริหารของบริษัท IPM TV จำกัดได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการสื่อสารในระดับสูงสุดที่เข้าถึงผู้บริโภคในระดับท้องถิ่นอย่างครบถ้วนนั่นคือช่องทางทางการสื่อสารผ่านดาวเทียมในรูปแบบของจานส้ม IPM ครอบคลุมกว่า 100 ประเทศทั่วโลก
สตูลแชนแนลคือทีวีท้องถิ่นของคนสตูลอย่างแท้จริง ที่ครอบคลุมทุกเรื่องราว ทั้งข่าวสาร ความเคลื่อนไหว เหตุการณ์ วิถีชีวิตของชาวบ้าน ประเพณี อาชีพ ศิลปะวัฒนธรรม และสถานที่ท่องเที่ยวของคนพื้นที่ในหลายแง่มุมที่น่าสนใจและคาดไม่ถึง เรายังเป็นสื่อกลางให้กับชาวบ้านได้แสดงออกความคิดเห็นอย่างเต็มที่ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาสตูลให้ก้าวหน้าต่อไป
สตูลแชนแนลกระชับฉับไวเข้าใจคนท้องถิ่น หลากหลายทุกแง่มุมที่คุณไม่รู้ ตีแผ่ทุกเรื่องราว เข้าถึงครบทุกรสชาติของความเป็นจริง โดยทีมข่าวมืออาชีพ พร้อมหรือยังที่จะก้าวไปกับเรา เพราะคุณคือส่วนหนึ่งของสตูลแชนแนล สตูลแชนแนลครบเครื่องเรื่องคนสตูล